ช่วงเบรกทีมชาติผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะกลับคืนสู่สภาวะปกติของฟุตบอลสโมสรยุโรปพรีเมียร์ลีกนะฮะลีกอันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์ก็จะกลับมาอีกครั้ง <laughs> นะช่วงที่ผ่านมานี่มันดูซึมเศร้าเหงาแห้งยังไงชอบกลพอกลับมาสโมสรกลับมาเตะกันอีกครั้งมันก็ดูคึกคักนะครับสุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกเตะกันอุตลุดเลยคู่เอกเนี่ยอยู่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับศึกลอนดอนโคตรดาร์บี้แมตช์ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์กับอาร์เซนอลพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงว่าแล้ววันนี้ขออนุญาตพวกพี่ๆขออนุญาตเด็กผีนะธรรมดาผมก็จะหาแดกแม่งอยู่กับ2ทีมเนี้ยทีมรักตัวเองอย่างแมนยูแล้วก็ขอหากินกับพวกพี่ๆเขาด้วยนะฮะกับลิเวอร์พูลด้วยวันนี้ขออนุญาตพูดถึงพลพรรคไอ้ปืนโตทะลักเดือดอาร์เซนอลนะครับใครเป็นเด็กปืนใครเป็น The Gunners นะครับดูคลิปนี้แล้วอย่านิ่งดูดายขอความกรุณาช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับในช่องบอบู Channel อันนี้บอกเด็กปืนนะก็ช่วยกด Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนมีปุ่มอะไรให้กดไว้หน่อยแล้วกันนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะพูดถึงอาร์เซนอลนะครับในฤดูกาลนี้ฤดูกาล 2024-2025 ก็ต้องบอกว่าเป็นอาร์เซนอลที่มีประสบการณ์มากขึ้นนะเพราะว่าลุ้นแชมป์มาแล้วเนี่ยต่อเนื่อง 2 ฤดูกาลติดต่อกันเราจะเห็นว่าอาร์เซนอลนะครับเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆย้อนกลับไปเมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วนะนำเป็นจ่าฝูงขับเคี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่พอเข้ามาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายยางแตกฮะอาร์เซนอลยางแตกเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะนำก่อน 2-0 ไปโดนตีเสมอนะหลังจากนั้นเนี่ยยางแตกแหกโค้งทะลุนะโค้งวัดเบญจมะทะลุเข้าไปชนเสาไฟฟ้ารถคว่ำตายหมู่เลยนะหลังจากนั้นหลุดไปเลยเป็นแมนซิตี้ยิงเข้าป้ายแบบไม่ระบมหัวแม่ตีนมาถึงฤดูกาลที่แล้วเราจะเห็นว่าอาร์เซนอลอึดขึ้นทนขึ้นมีชีวิตยืนยาวนานขึ้นขับเคี่ยวนะฮะกับแมนซิตี้อย่างถึงพริกถึงขิงเช่นเดียวกับถึงใจพระเดชพระคุณนะคู่ขี้สูสีบทบี้กันมานานกว่านะพ้นโค้งช่วงสุดท้ายมาแล้วเข้าทางตรงแต่ก็สุดท้ายก็เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังเหมือนเดิมเกมที่เล่นในบ้านกับแอสตันวิลล่าอาร์เซนอลนะฮะนั่นคือจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันสำคัญเลยทำให้อาร์เซนอลเนี่ยทำแชมป์ที่ควรจะได้นะที่ควรจะได้ลุ้นอย่างน้อยควรจะได้ลุ้นไปจนถึงเกมสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยหลุดมือหล่นแตกไปซะอย่างนั้นถ้ากับว่า2ฤดูกาลที่ผ่านมาอาร์เซนอลเนี่ยมีบทเรียนครับพอมาฤดูกาลนี้มิเกลอาร์เตต้าเพิ่มขนาดนะเพิ่มขนาดของทีมให้มันยาวให้มันใหญ่มากขึ้นนะครับด้วยการเสริมทัพไปเอาริคาโด คาลาฟิโอรีมาเสริมเกมรับเฉพาะอย่างยิ่งเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายได้แบ็กซ้ายยังไม่เสถียรนะฮะหาตัวที่เล่นตำแหน่งนี้ถาวรไม่เจอสักทีไปเอาคาลาฟิโอรีมาตรงกลางไปเอามิเกลเมริโนมาไปยืมหนูริงราฮีมสเตอร์ลิงมานะครับส่วนตัวที่ขายออกไปเนี่ยมันก็เป็นตัวสำรองอยู่แล้วอย่างเอมิลสมิธโรอย่างเอ็ดดี้เอ็นเกเทียไม่ใช่ตัวหลักนะครับพูดง่ายว่าขนาดทีมขยายเพิ่มขึ้นไปอีกแต่นะในการขยายทีมเนี่ยผมมองว่าแม่มันยังมีจุดหนึ่งที่ควรจะซื้อที่ควรจะเสริมแต่กลับนิ่งเฉยนั่นคือหน้าเป้านะฮะหัวหอกตัวเป้าถามว่าอาร์เซนอลมีปัญหาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือเปล่าแหมมันก็ตอบไม่ได้ว่ามีนะมันก็พูดไม่ได้แบบเต็มปากเต็มคำเพราะว่าอะไรเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลไม่ได้มีปัญหาเกมรุกนะฮะประสิทธิภาพคุณภาพเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยสูงส่งมากสยดสยองมากคือยิงไปถึง91ประตูทีมที่ยิง91ประตูไม่ได้มีปัญหาเกมรุกนะในพรีเมียร์ลีกเตะ38นัดมึงยิง91ประตูเนี่ยแสดงว่าเกมรุกมึงจัดจ้านมากและยิงได้ทุกตำแหน่งไม่ได้ผูกขาดที่สำคัญนะครับเขาใช้ไคฮาแวสเนี่ยเป็นกองหน้าแบบถาวรไปแล้วคือพูดง่ายๆว่าไคฮาแวสอ่ะไม่ใช่มิดฟิลด์แล้วไม่ใช่ตัวรุกมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วไม่ใช่กองหน้ากึ่งปีกไม่ใช่หน้าต่ำแล้วตอนนี้เขาเรียกว่ากลายพันธุ์เป็นหัวหอกตัวเป้าแบบเต็มตัวนี่คือเรื่องที่ต้องยอมรับนะฮะและอาร์เซนอลใช้ไคฮาแวสเป็นหน้าเป้าเต็มตัวเช่นเดียวกับทีมชาติเยอรมันก็ใช้ตามอาร์เซนอลนี่แหละนะแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ยิงน้อยไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างพูดง่ายว่าไม่ได้สากกะเบือเพียงแต่ในมุมมองของผมนะฮะก็ควรจะมีเป็นอะไรไว้อีกโอเคแหละเลโดทอสซาเล่นได้กาเบรียลเชซุสเล่นได้แต่นะแต่อย่าลืมนะว่ามันใช้แบบยังไงอะคือเลโดทอสซาลงมาก็ยิงได้แต่พอเอาไปยืนหน้าเป้าแบบจริงๆจังๆกลายเป็นเชซุสพอเอาไปยืนหน้าเป้าแบบจริงๆจังๆกลายเป็นว่าผลิตประตูได้มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำผมก็ยังมองว่าอันนั้นก็ควรจะซื้อนะควรจะซื้อเนี่ยอย่างไอแวนโทนี่อ่ะคุณจะซื้อนักเตะแบบนี้มาเลยนะ spare ไว้เลยสำรองไว้เลยเผื่อเหลือเผื่อขาดแต่ก็เข้าใจว่ามิเกล อาร์เตต้าเขามั่นใจในศักยภาพเกมรุกอันดุดันของลูกทีมตัวเองนะครับก็เลยไม่ซื้ออ่ะไม่เป็นไร2เกมแรกอาร์เซนอลนะในฤดูกาลนี้กับพรีเมียร์ลีกเปิดตัวด้วยการ อัด วูฟนะฮะถลกหนังหัวหมาป่าเลย 2-0 ตามมาด้วยการพิชิตแอสตันวิลล่าทีมที่เป็นตัวแสบทีมที่แบบทำให้ขัดขวางความสำเร็จของอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแพ้ แอสตันวิลล่าไปกลับเลยพอมาฤดูกาลนี้อาร์เซนอลทำได้นะครับ2เกมแรกชนะ 2-0 ทั้ง2นัดยิง 4 ไม่เสียประตูสิ่งที่ผมเห็นคืออาร์เซนอลนะครับทีมเวิร์กยังเหมือนเดิมเล่นเป็นระบบนะให้ความสำคัญกับระบบการเล่นมากกว่าความสามารถเฉพาะตัวเหมือนเดิมเกมรุกดุดันจัดจ้านทำประตูได้ แต่ไม่ได้แบบโหมกระหน่ำบุกแบบบ้าระห่ำไม่ถึงขนาดนั้น เล่นแบบเขาเรียกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปเร่งเกมมากเล่นแบบสุขุมพูดแบบนี้ละกันรุกบุกแบบรัดกุมไม่ได้ผีผลามอะไรมากแต่ถึงเวลาที่จะเอาประตูได้เดี๋ยวมันมาเองแล้วได้จริงๆพูดง่ายว่าสามารถหาวิธีเอาชนะคู่แข่งได้2เกมแรกผมเห็นเฮ้ย นี่ไงมันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น2ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีลุ้นสุดท้ายนะฮะเครื่องสะดุดตอนจบทุกทีเลยมาฤดูกาลนี้มีความนิ่งมากขึ้นมีความเขี้ยวยาวลากดินมากขึ้นเอาละเว้ยพอมาเกมที่3มันกำลังจะไปเหมือน2เกมแรกนะฮะคืออาร์เซนอลเนี่ยโอเคอาจจะไม่ได้บุกกดดัน ไบรตันอยู่ข้างเดียวแต่จบครึ่งแรกนะครับเกมอาจจะไม่ได้เหนือกว่าอะไรมากแต่ชิงจังหวะขึ้นนำ1-0ได้ดูแล้วก็น่าจะเล่นครึ่งหลังก็น่าจะเล่นแบบติ๊กชึ่งรักษาสกอร์นะได้เพิ่มก็ดีไม่ได้เพิ่มก็อย่าไปเสียเกมรับอาร์เซนอลก็แข็งแกร่งเหนียวแน่นอยู่แล้วที่ไหนได้ดีแคลนไลซ์นะครับลืมตัวตัวเองติดใบเหลืองตั้งแต่ครึ่งแรกไปเขี่ยบอลไปสะกิดบอลที่เขาจะเล่นเร็วทิ้งก็ถ้าเอากันตามกฎกติกาก็ผิดนะฮะแต่ถ้าเอาตาม make sense เนี่ยผู้ตัดสินก็เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ก็ได้เพราะนั้นเนี่ยมันผิดกันคนละครึ่งแล้วกันผิดกันคนละครึ่งนะครับคือดีแคลนไลซ์ก็ต้องโทษตัวเองอาร์เซนอลก็ต้องโทษตัวเองด้วยอ่ะก็เหมือนไปเสียเหลี่ยมไปเสียค่าโง่อีกครึ่งหนึ่งก็คือผู้ตัดสินนะฮะมาตรฐานผู้ตัดสินอังกฤษก็รู้กันดีอยู่แล้วนะฮะว่าแม่งบัดซบตบชักปัญญาอ่อนงี่เง่านะคือเก่งอ่ะบ้าอำนาจเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยแม่งเก่งเหลือเกินไอ้เรื่องที่ต้องใช้แบบศิลปะในการเป่านกหวีดแม่งไม่ค่อยใช้หลายครั้งนะฮะเราเห็นผู้ตัดสินอังกฤษเป่านกหวีดเลยเนี่ยผมพูดตรงๆนะผมอยากเอานกหวีดที่แม่งเป่านกหวีดเหล็กอ่ะนะฮะถือไว้แล้วแหวกดากแม่งอ่ะแหวกดากแม่งอ่ะทนนิดนึงแล้วกันอาจจะแบบดูหน้าขยะแขยงมึงจับนะฉีกเหมือนฉีกทุเรียนอ่ะจับแหวกดากแล้วก็เอานกหวีดเสียบเข้าไปเอาด้านที่อย่าเอาด้านที่เราเอาปากเป่าเสียบนะเอาด้านหัวกลมๆอ่ะเสียบเข้าไปครึ่งนึงนะแล้วมันก็ไม่รู้มันจะได้ไหมมึงเป่าแม่งเลยมึงเป่าลมมึงพ่นลมแม่งให้สุดแรงเลยสัตว์เป่าเหี้ยๆแบบนี้นะก็คนละครึ่งแล้วกันโทษตัวเองครึ่งหนึ่งโทษผู้ตัดสินครึ่งหนึ่งพออาร์เซนอลเหลือผู้เล่น10ตัวเท่านั้นแหละไบรตันเขาก็ไม่ได้ทีมกระเลวกระลากที่ไหนใช่ไหมฮะเขาทีมแบบชั้นนำก็ตีเสมอได้เท่ากับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเล่นในบ้านทำหลุดไป2แต้มฤดูกาลนี้พูดตรงๆนะฮะโอเคอาร์เซนอลมีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์มากขึ้นมีขนาดทีมที่ยาวใหญ่มากขึ้นแต่คู่แข่งคู่ขับเคี่ยวทีมจะต้องห้ำหั่นเชือดเฉือนแข่งแย่งแข่งขันกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่แมนซิตี้ <laughs> มันมีพวกพี่ๆโผล่มาแจมอีกหนึ่งทีมแล้วเขามาแบบเร็วแรงทะลุโลกันด้วยน่ากลัวมากขอบอก นะและดูช่วงเบรกทีมชาตินะครับนักเตะของไอ้ปืนใหญ่ไปรับใช้ทีมชาติเจ็บกลับมาอีกเฉพาะอย่างยิ่งมาตินโอเดการ์ด playmaker คนสำคัญผมบอกให้เลยนะครับสมดุลอาร์เซนอลจะเสียเอาเพราะว่ากลางของอาร์เซนอลเนี่ยโอเดการ์ดคือตัวหลักดีแคลนไลซ์คือตัวหลักอีกคนนึงเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปได้นะบางทีเป็นจอร์จินโญ่บางทีเป็นโทมัสมาเตแต่ดีแคลนไลซ์ต้องอยู่โอเดการ์ดต้องอยู่วันอาทิตย์นี้บุกไปเยือนบ้านของคลับไก่ดีแคลนไลซ์ติดโทษแบนเพราะโดนแดงนัดล่าสุดโอเดการ์ดเจ็บข้อเท้าน่าจะมีต่ำๆนะฮะเดือนหนึ่งเดือนครึ่งต่ำๆหายไปเนี่ย 4-5 นัดอะนะครับไม่ได้ลงแน่ๆอาร์เซนอลเนี่ยแน่ๆ 4-5 นัดเมริโน่ ก็ยังเจ็บ โอ้โห ยุ่งแล้ว นะคาลาฟิโอลี่ก็มีข่าวว่าบาดเจ็บ ยุ่งเลยไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ยังดีนะที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สภาพทีมก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมายแต่ปัญหายังไม่ได้จบแค่นั้นเรื่องยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าถัดจากเกมกับสเปอร์นะฮะเป็นเกมระดับฆ่าล้างโคตรยกครัวเลยก็ต้องไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่นะเจอกับอตาลันตาไปเยือนหลังจากนั้นกลับมาเตะพรีเมียร์ลีกเกมชี้ชะตาเกมหนึ่งของฤดูกาลนี้มาเร็วเหลือเกินนะฮะต้องไปเยือนอีสแลนด์หรือเอติฮัดสเตเดียมบ้านของแชมป์เก่าแชมป์4สมัยติดต่อกันอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้2นัดนี้ครับชี้ชะตาอาร์เซนอลเร็วเหลือเกินไปเยือนสเปอร์ ไปเยือนสเปอร์ลืมบอกเขาไม่ให้ใส่ชุดแดงนะพรีเมียร์ลีกอะเพราะว่าเสื้อชุดแดงเสื้อชุดเหย้าของอาร์เซนอลประจำฤดูกาลเนี้ย มันมีสีขาวเยอะเกินไปหน่อยนะแขนสีขาว ตรงสีข้างข้างลำตัวเนี่ยแถบข้างลำตัวก็สีขาวเจ้าบ้านเขาขาวล้วนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าขาวขาวมากเกินไปเดี๋ยวมันดูกลมกลืนมันลายตากันเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกเขาเลยบังคับว่าอาร์เซนอลใส่สีแดงชุดเหย้าไม่ได้ต้องไปใส่ชุดเยือนสีดำลงทำศึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลย นะครับอันนี้ก็แจ้งเอาไว้ ต้องเอาตัวรอดจาก ปากไก่ให้ได้นะครับและไปเยือนแมนซิตี้อย่างน้อยๆต้องมี1แต้ม ห้ามแพ้ด้วยประการทั้งปวงดูแล้วอาร์เซนอลนะอาการน่าเป็นห่วงนะความหวังใหม่ของพวกเราสู้ๆอาร์เซนอล <laughs>